เปลี่ยนเมียนเราจะโดนปรับ
ไม่เป็นไรเพื่อนใส่สีขาวน้อง
แม่เสื้อยืดเรา
ไปไปใส่ฮูดไปเฮียจบจบใส่ฮูดไป
อะไรวะ ไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอกครับ
แทนได้ไหมครับพี่พี่บ่าว
อย่าบอกนะไอ้สะพานหน้ายุงนั่นอีกแล้วอ่ะ
ปรับปรับเลยเงินแก๊งมีเยอะเงินแก๊ง
เฮ้ยปะ ไอ้
ไอ้ไอ้สะพานหน้ายุงนั่นเอาเอาเราอีกแล้วเหรอ
เงินแก๊งเลย สัตว์แก๊งไหน
ใครถือก็จ่ายด้วย
พี่พี่เป๊ปพี่เป๊ป ฟัดไปกระลาด
ไปขอไปขอรถครูดาวเขาได้ปะแม่มันไม่ทันอยู่แล้วสามทุ่ม
นั่งสืบกันนั่งสืบ
ไม่เอาตอนหลังทุ่มครึ่งปะ เป็นสามทุ่ม
เออเออ
สามทุ่มเป๊ะ
แม่งคนต้องตีนะ แม่งคนต้องตีแน่พี่รู้ไหม
ไม่เพิ่งตื่นไว้ก่อนเพิ่งตื่น
ใครอะ
เปลี่ยนชุดก่อนเฮ้ยไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดกันด้วย
เพิ่งตื่นด้วย
ใส่ฮูดไปเลย
ไม่แต่เสื้อมรสุมมันมันมันก็เป็นเสื้อยืดขาวนะ
ยืดก็ใส่ได้ยืดอ่ะ
โอ้ไม่ตัวนี้มันหล่อน้องชายอ่ะดู
รอแหละ
ดูเด็
แต่แต่ไม่แต่มันเหมือนของแก๊งเราเลยนะอันเนี้ย สีก็เหมือน มองตัว
ชุดชุดเหมือนที่ซอเบย์เขาใส่เวลาตัดไอ้เนี่ยตัดเนื้อ
ตัดตัดเนื้อโจเซคำว่าใครลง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 นายเออ
ไหนนะ
ซ่อมไม่หน่อย
โซโลไปลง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 ตา
ไม่มีกล่อง
เอ้ยมีใครมีกล่องมาให้พี่เวทหน่อยดิผมก็ไม่มี
กูเปิดกระเป๋าไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่รู้นะ
ไปดูใน FiveM ดิ
ขึ้นก่อนก็ได้
อ่ะแล้วตรงไหน
แล้วก็ไปที่
พี่เวทความรักชาติกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ชาย
ว่าดีมากกว่า
อะไรครับ อะไรนะ
พี่รักชาติกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
รักไอ้รักก็รัก
รักแต่แต่ฟังแวนด้า
อันนี้ใครอ่ะรถคันน้ำเงินอ่ะ
แรปไม่รู้เรื่องเว้ยเราไม่รู้ภาษามันอะแล้วภาษามันแบบไม่ค่อย
แต่ผมชอบเพลงมันนะเว้ยเวลาดนตรีมันอะ
ซ่อมซ่อมไม่หน่อยดิพี่ซ่อมไม่หน่อยซ่อมไม่หน่อย
ลง
พี่ซ่อมไม่หน่อยลงลงซ่อมไม่หน่อย พี่มาดี โอ้พี่มาเออซ่อม
เอ้ยมันไอ้กระเป๋ามันอยู่ในโหมดอะไรวะในคีย์ไบดิ้งอ่ะไอ้ช่วงเปิดกระเป๋าไม่ได้
อยู่ใน ออนไลน์แล้ว
อะไรนะ
มาดีหรือว่ามาแต่
ฟรีแล้วหลอกเหรอตีเลย
ออนไลน์
เมื่อกี้ผมขำซ่อมรถให้แล้วขำแบบ
แล้วตรงไหนนะ
ที ทีออนไลน์แล้วก็ inventory
ไม่เห็นมีเลย
พี่ว่าไม่เห็นมีเลยโชคบอก
โอ้พี่ชายเท่นะเดี๋ยวเปิดเลยป่ะซัฟฟี่
อยู่คันไหนวะ
นี่อยู่คันเนี่ยรถ
ทำไมเปิดซัฟฟี่แล้วเอาให้รถขันหลังทำไม
มันอยู่ FiveM เปล่า
ถ้าวันวันถ้าวันไม่ถ้าวันที่ตีกับซัฟฟี่ผมก็ไม่ได้เล่นนะ
ก็บอก
ทำไมพี่
จะเป็นแดดดูดิเล่นดิ
เปล่าเปล่าไอ้โดนโดนโดนมัดแขน
อ๋อโดนนี่เหรอ
เฮ้ยเรามาครบแล้วใช่พี่จะได้ลงเลย
มีมีมีใครมีใครเอาแพ็ค เอ ดี มาป่ะไม่ได้เตรียมมาเลย
โชค
โจชามในกันโนไกลง
ไม่ชุบมาแล้วแหละมีเจ็ดอัน
เดี๋ยวเราก็บอก
ใครไม่เหลือของเลยเลยบ้างปะ
เดี๋ยวเราบอกว่าเสื้อเราเสื้อแก๊ง
กูก็ไม่เหลือ
ไอแนวไหนครับอันนี้แนวไหน
โอเคครับโอเค
พี่ดูเพื่อนดิ
ไอเดือนมาดิ
ได้อะไรน้องชายไอ้พัดเปลี่ยนข้างในเป็นชุด
เหี้ยมึงไงวัดไอ้ควาย
แก๊งดิเอาพี่ก็ดูเสื้อมันคือเสื้อแก๊งเสื้อยืดแก๊งเนี่ย
ข้างในไม่ใช่นะข้างในไม่ใช่นะ
ไปคนละสาม
นะคนละส่งนะโดนปรับจริงนะไอ้พัด
เหี้ยไม่มีเงินปิดไม่มีเงินจ่าย
ไม่ เงินแก๊งเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
เงินแก๊งมันเยอะ
ได้มึงจ่ายนะสามตัว
ไปไปเปลี่ยนเดี๋ยวตีมาครั้งนี้ไม่คุ้มเงิน
ขอไปรีไฮ
เออเฮ้ยเงินไม่ค่อยจะมี
ตั้ง สามล้านตั้งสามล้านสามคนก็คนละล้าน
โจชนำตีไกโลไกโลโกโลโกโกโลนา
จะตื่นจะจะตื่นจะ
เหี้ยอยากรู้เนื้อเพลงแม่งว่ะแปลว่า
เหี้ยแฟง เอฟ ซี แวนด้าเว้ย
รออะไรอะพี่พวกทางชาติ
ไอออนไอออนไอออน
อะไร
พี่ออยบอกว่า
ใครใครเพลงไม่เต็มไหมครับพี่
กับอินโดแล้วเขามีพลังอะ
พี่เอา
พี่ถามใครไม่ถาม
ในกระต๊อบอะ
ถามใครไม่ถาม
นี่พลังตอนพลังมาเลย
ไม่รู้ไม่มีใครรู้
โอ้ go out go out go out
อันนี้อะไรนี่แมวเหรอไอ้เหี้ยแมวเป้า
แมวเป่า
ขอเรียกตองเป็นชื่อ stream แป๊บนึง
หมาเป่า อันนี้หมา
เอาเวลา cooldown เดี๋ยว
เฮ้ยโหลใครมีเพนน้อย
นั่งรอเจ้าของกลับห้อง
ผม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 พี่บามกินมาให้ผมขาดยี่ห้าขาดยี่ห้ากินมาเลยสวยสวยสวยใครเกินกินมาเลยครับ เอ ดี ด้วยนะใครจะเปิด เอ ดี เอ ดี เหลือเศษเอามานะ
ลืมเปิด เอ ดี
มาพี่พี่เอามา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 เลยเอามาเลย
พี่เป๊ปเงินแกงเท่าไหร่ครับพี่เป๊ป
ไอ้เหี้ยสิบสามอันไอ้แฟงไม่ไม่มีเหรอมีเท่าไหร่
ไม่มี
แวนด้า
มีสองอันมีสองอัน
เป็นหกล้าน
อ่ะพี่ทิ้งไม่ได้มีสองอันเนี่ย
ไม่ได้ทิ้งนะก็ใช้ไม่ได้เปิดไม่ได้เอาแพ็คมา
โอ้โห
บอกเขาแล้วกูไม่เอา cooldown นะพี่เป๊ปอย่าลืมเรื่องกักศพนะพี่พี่ชาย
สอง M คนละสอง M นะคนใส่ชุดเกราะคนละสอง M นะ
แป๊บจ่ายกันด้วยเด้อสอง M อ่ะ
โจชนำตีไกโลไกโล
อย่าลืมเรื่องกักศพนะพี่
โอเคโอเคไอ้แฟงก็เป็นแฟง
ได้ได้พี่ได้
เรียกกันไหม
เว้ยแต่เสื้อข้างในผมมรสุม
พระเจ้าจริงว่ะ
มรสุมเหมือนกันนะครับ
อุ้ย
อะไร
ลั่นลั่นจัดเลย
เสื้ อลุงแม็ค
วงในรู้กัน
อุ้ย
เอางี้ไหนๆมึงก็จะเปลี่ยนการ์ดจอแล้วมี setting การ์ดจอ
ลั่นดิลั่นดิ
เอาป่ะ
ไอเพชรตรงนี้วิ่งเท่าไหร่
ถ้ามึงถ้ามึงจะปรับถ้ามึงจะเปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ยถามมันขอเริ่มก่อนได้ปะขอเริ่มก่อนได้ปะ
มันสองทุ่มสิบห้าเว้ย
ไม่ขอมันเริ่มก่อนไอพี่ ไม่งั้นไม่ทันซ้อมนะ
เขาบอกว่าให้เล่นตามเวลา
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยตรงนี้นานเชื่อพี่เชื่อไหม
แล้วเราต้องไปเปลี่ยน
ไม่แต่พี่บอกไปแล้วว่ารอบต่อไปไม่เอา cooldown
ไปนะ
แล้วเขาเอาไหม
เขาบอกว่าได้ครับ
ไม่รู้อันนี้กูไม่รู้
ได้อยู่
เราต้องเปลี่ยนชุดไหมพี่
เฮ้ยแฟรงค์เป็นอะไรของมึงเนี่ย กู
แต่พี่ไม่เนียนนะผมพูดตรงๆ
ใส่ ใส่เสื้อมรสุม
ใส่เสื้อยืดมรสุมมากันนะ
เฮีย
ผมใส่เสื้อยืดมรสุมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออโจชนำจีก็
เดี๋ยวกูจะว่าเดี๋ยวว่าเอ้ยขอยืมรถซิ่งหน่อยดิ
แวนด้าห้าร้อย เออผมแต่งที่ทำไมผมไม่ใส่ผ้าคลุมหัวแบบพี่วะมันคือผ้าคลุมแล้ววะพี่
ฮะของพี่มัน
ไม่รู้นะครับ
หลุยวิตตอง
คือผ้าคลุมมันเนี่ย
ของพี่อาเธอร์
ผ้าคลุมหลุยแต่เขา
แต่หน้ากากของพี่อะคือเฟสไอ้นี่
หลุยอะไรครับ
เฟสเฟสโทส
หลุยวิตตังครับ ถ้าพูดชื่อตรงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฟ้อง
โอเค
เฮ้ยโหเดี๋ยวนี้น่ารักนะเพื่อนนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนซอเบเฉยพอถือมีดแต่พี่ดูดิ
อ้าวไหนขอ
ไอ้พัดโรยเกลือดิ
เลยเกลือหน่อยดิเลยเกลือหน่อยลูก
เหี้ย
พัดเลยเกลือหน่อยลูก
ไอสัตว์ดิกูโกเซนทันซีกูโจชิดำดีกัน
เฮ้ยพัดพัดพัดโหยดูติดใจจัดเลยนะ
ไอ้วันชอบจัดไอ้วันชอบ
ก็ไปเจอสิบอันดับเพลงฮิตของแวนด้ามาไอ้เหี้ยเคยฟังทุกเพลงอ่ะ
กูถามตรงๆนะเว้ยมันถึงยี่สิบป่ะฟังมันอะ
ถึงถึง
ใช่เหรอ
นับก่อน
เห็นมีอยู่ยอมนะไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะด่าผู้หญิงกันปะกูถามตรง
แต่เขาสลับสล็อตได้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเต็มตลับ
อ่ะปืนยังไง
กูถามกูกูขออย่างเดียวมึงอย่าด่ามันอีล่านด้วย
เออ
ทำไม
วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ สิบห้า วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ Word ศูนย์สอง วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ สิบห้า
ผู้หญิงไปแล้วสิ
เอาไอ้เหี้ยปวกมันก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเว้ย
มาละ
อารมณ์มันถึงว่ายี่สิบห้าคนเนี่ย
สิบหกคน
ไม่ก็ในเมืองมันไม่มีปัว
มี
ไหนอะ
เอ้ยมีแล้วผมเคยเห็นบ้านมันแท้อยู่นะ
ในเมืองมี เออในเมืองในเมืองมี
ตรงบ้านไม้มันมีตัว
ใช่บ้านไม้มีปวกจริง
ไม่แต่อีไงอีไง
อีอาจจะเป็นตัวอีภาษาอังกฤษก็ได้
เอางี้เอางี้
อีเออซังซื่อ
เดี๋ยวได้ผ้าพันคอก็คิวไปให้เธอแล้วกัน
อ๋อไอ้เหี้ยอุ้ยโทษ
ไอ้พัดเขาว่าว่ามึงชอบแพนด้าจริงเหรอไอ้พัด
ป้ามวยมี
ไอ้เหี้ยแฟนก็ตั้งใจกูรู้เลยไอ้เหี้ยคนเรามันเบรกได้เว้ย
มึงชอบแพนด้าจริงไหมเนี่ย
ใครชอบครับรักชาติศาสนา
อัดคลิปลงเพจเฮียขับรถหน่อยนะ
ฟักแวนด้า
เฮ้ยเล่นดึงศพแล้วทุกคนจะติดเล่นนะสกอร์เดียวก็ไม่ต้องให้มันนะ
ไอ้ตัวไหนปากดีวะไอ้ตัวปากดี
เนี่ย ไอ้เหี้ยคือแบบ
ตัวปากดีมาปะ
กูไม่เข้าใจเลยเว้ย
เดี๋ยวลง
คือมึงเบรกกันหน่อยก็ได้มั้งไอ้เหี้ยตีนก็มีเบรก
เดี๋ยวขอลงเพจเฮียขับรถหน่อยนะ
แพ้เสียงในหัว
ไอ้เหี้ย
ก็ดีแต่พูด
โอ้ยยืนนิ่งๆยังได้อะถ้ามันคนเท่านั้นอะ
เออขอยืนดูเลยนะ
คนมันมีอยู่ประมาณสิบสองสิบสามคน
อันนี้ใครพี่มาดีลงมาพี่มาดีพี่มาดี
คนเรียก
พี่มาดี
มาแต่
พับจีไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันในช่วงเนี้ยไม่เป็นไรหรอก
โดนเนี่ยโดนยึดโดนยึด
โดนยึดเรื่องอะไรครับทำไมมาเล่นตอนนี้ได้ครับ
กับคนชื่อไอติมอยู่ไม่ได้พี่มาดี
นี่สำคัญไงตอนนี้สำคัญแต่พ่ออะไรด้วยเหรอ
ได้ได้
ไม่ตอนนั้นโทรไปเจรจาแล้ว
เบอร์ทูเดอะท็อปบิช
คุ้มนะ
ไม่แค้นเนี่ย
แค้นมันไม่ได้มันก็ได้
ใช่ปะ
อะไรผมชอบยังกูนะ
ไม่ชอบนะไม่ชอบนะ
ไม่อะไรผมชอบยังกูครับชอบ
ไม่ไม่ได้ตอนเช้าเป็นอะไรตอนกลางคืนผมก็ไม่ได้อยู่กับพี่แล้ว
จากการออกกับยังจูจะจัดเลยตั้งแต่เขาด่าแวนด้า
ไม่มีนะไม่มีนะผมรักชาตินะผมฟักแวนด้านะ
เอ็งเอ็งได้ไปดูไอจีแฟนแวนได้ยังไงพัด
เคยเห็นแล้วแต่ไม่เคยเคยเห็นรูปแล้วแต่ไม่เคยเห็นนี่
เห็นเขาว่าถ้าถ้าเกิด
ชาติก็ชัก
ว่าเสียชาตินะ
ชาติก็รักแต่ชักไปแล้ว
เฮ้ย
ใครทีประกาศเริ่มครับหนึ่งนาทีประกาศเริ่มครับ
โจชนามเดชะกุโลก
ขอหนังสือขอหนังสือเล่มใหม่นะไม่เอา
ไอ้เหี้ยเอาคนไปชนถ้ามันบ้าสิบสองคนอะ
เล่นเดิมหลายรอบ
เอาดิพี่เอาดิเอาดิ
สองคน
ได้ยากมันมีสิบหก
อุ้ยเราเต็มสล็อตนะ
เอาเวทยืนดูก็ได้เวท
ไอ้แพ็คอาจจะ
ต้องถือหรอก
ไม่ถ้าเอาเวทไปด่าผู้หญิง
เออจริงจริงนะจริง
โดดจมมา
เฮ้ย
ว่าไงออนว่าไงออน
เจ็บความน่าเทียม
เอาแต่หัววันเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปาร์ค
เดี๋ยวไอออนเอา
ชอบ
เอาวันนั้นให้อมไอออนบอก
เออ
เฮ้ยแต่กูไม่เหมือนกูไปอ่านเรื่องมาว่าเขาห้ามบูทใหม่
ขาดแดง
ไม่ได้บูนะ
เล่นตะโกนเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้ยดังไป
ป้าป้า
ไอ้เหี้ย
ครับผม
ปกติก็ได้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มามามา
โอเคโอ้แต่นี่อะไรปกติ
ใช่ไม่ต้องเล่นจริงคนมันน้อยไอ้เหี้ย
คิวสั้นว่ะ
โอ้โหเพื่อนกูยังเหนื่อย
มีทาสานด้วยเหรอ
ตาตามที่ไหนอ่ะ
ตาตาตาจากไหน
เอ็งมีทาสานไอ้เหี้ย
เยี่ยหมดอย่างไวยี่ควายหมดไปจัดยี่ควายทำอะไรเนี่ย
กูเล่นมาเชกว่า
ยี่ควายหมดอย่างไวแล้วมึงแกงยังกากไอ้ควายโคตรกากไอ้ควาย
พี่พี่แฟรงค์ตีพี่อาเธอร์ไปเมื่อกี้
โง่ไอ้เหี้ย
ล่างไม่ไปเมื่อกี้
ไอ้ชุบไม่ขึ้นว่ะ
กระจอกไอ้ควาย
ใครคือทาซานวะใครคือทาซานวะ
ไม่ทำเลยเลยกูยืนเฉยๆอ่ะ
อะไร
แล้วหรอ
เดี๋ยวน้ำเงิน
นี่เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยเอาปูไอ้อะไรวะสองรอบติดเลย
อยากจบไวอะดิพี่ชาย
รอบแรกมันโดนใครตีไม่รู้รอบสองโดนพี่เจตีอีก
เลยเหี้ยเหี้ยตอนเปิดไฟเมื่อกี้เรามีทาง
รั่วเลย
เกมเกมไม่ได้
กูไม่เข้าใจเว้ยว่าเฮียแฟงเขาจะหันหันไม้กลับมาตีกูทำเฮียอะไรสัตว์เห็นทำอย่างเงี้ยควยหมด
ไอ้เหี้ยพวกเกียน
ควยเฮียแม่งชอบติดเล่นเว้ย
มันข้างหน้ามันก็มีตั้งหลาย
วินดันมาเชแดงให้หน่อยเดี๋ยว
เออไอ้เหี้ย
มันไม่มีแดงอ่ะเนาะ
มันก็มี
ใครวะใครทาซานวะ
ซ้อม
เราเยอะใช่ไหม
ใครตีเฮียปากวะ
สองคนได้สองคนได้ไม่ใช่คนเดียว
ครับพี่
เขาได้ออกได้ปะเนี่ยเขาได้ออก
โอ้ได้
การ
มึงโหนไปอีกนะไอ้ไอ้ป้ามึงโหนไปอีก
ไอ้เฮียใครเปิดเปิดไฟมากระถามแต่ว่ามีทาซานด้วยเหรอวะ
โหนไปดิ
งานใหญ่เลยพี่
งานใหญ่
เฮ้ยมึงอย่าชวนไอ้เหี้ยป้าคุยดิตรงนั้น
งานที่ไหน
น็อตเดินเรื่องให้หน่อย
งานใหญ่
ปรับใหม่เป็นปกติเหอะโอ้โหละ
แกงเนี้ยแกงตึงที่สุดแล้ว
เฮ้ยพี่เลยเขาคิดถึงนะอย่างเงี้ย
แกงเนี้ยแกงตึงที่สุด
ผมบอกแล้ว มันไม่ทันซ้อมนะเนี่ย
วี ดี ดับเบิลยู ที เชียร์ วี ดี ดับเบิลยู ที เชียร์ วี ดี ดับเบิลยู ที เชียร์
ไม่สามเอ็ดอะ
สามเบ็ดนะพี่
ตรงมันอาจจะเอาเลยเนี่ยถ้ามันค่ายทหารต่ออย่างเงี้ยมันเอาต่อเรื่อยๆ
คนไม่ครบยี่สิบ
ไปไปบอกเขาไม่เอาไอ้นี่ดิ
สิบหกเองคนมันอ่ะ
เล่นสิบหกป่ะเล่นสิบหกป่ะ
มันมีคนนะ
อยากอยากเล่นสิบหกเป้า
ไอ้ป้าเมื่อกี้ถูกโหนโหนเถาวันไปเลยไง
ไม่มาเตรียมเลยครับอากาศแล้ว
อยากเล่นสิบหกเป้าถ้าอยากเล่นสิบหก
คัดคนไม่ดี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 
คัดคนดิ
ขอขอขอหนึ่งสิบหก
อ่าเดี๋ยวกูไปถามเขาให้ว่า
ให้พักไปก่อนก็ได้มา
เฮ้ยผมว่าเสียเวลาพี่เอาเวลาไปซ้อมดีกว่า
ไปได้แล้วเนี่ย
ไปได้มามา
ไม่สิบหกหรือยี่สิบห้ามันก็ไม่เสียเวลาดีก็ตีเลย เอาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาแล้ว
บอกกันบอกกัน
ยี่ดา
ทาซานวะทาซานวะ
คนเด้าคนเด้า
ตาโหดเข้า
เอ้ยมันโหดเข้าว่ามึงมึงฟังนี่มันโหดว่า
หิ้วมันหิ้วหิ้วไปเมื่อกี้กูได้ยินอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเปิดโต๊ะเลยเหรอวะพอเป็นคู่เรา
ขอน้ำห้าเดี๋ยวแทงเลย
มึงแจ้งเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงแจ้งเลยไอ้เหี้ยแจ้งเลย
ดีจีดีจี
เฮ้ยเล่นอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ดีจีดีจี
แจ้งเลยไอ้เหี้ย
ดีจี
เอาต่อเลยปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไม่รู้ว่าสีเขียวแกงนั้นโทษโทษ
เออสีเหมือนกันแล้ว
เฮ้ยเราซ้อมเราซ้อมสามทุ่มเป๊ะอ่ะทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่แต่ airdrop สักลูกก่อนได้นะ
เออว่ะ
สาระสาระไอ้เหี้ยมันจริงมันจริงต้องต้องเอา airdrop
อันเดี๋ยวพี่
เฮ้ยแต่ airdrop airdrop คนหนึ่งเลย
โอ้ตัดนะตัดนะ
ไม่พี่อะต้องไปตีพี่บ๊อบไหนพี่บอกจะตีกับเขา
เออ
คุยกับผมไว้ตั้งนานแล้ว
แข่งแล้วนะ ตอนนี้เขาแข่งแล้วนะ
ไม่ขึ้นของสักทีอ่ะ
ไม่เขาแข่งแล้วนะตอนนี้
ถ้าเขา ชนะแกงที่พี่ตี
เออ
พี่ใส่สีเขียวเนี่ย
พี่ต้องเอาแล้วไปขอไปเล่นเลยเราเลย
ไอ้เหี้ยมังกรกันมังกรกัน
เออพี่ต้องพี่ต้องมังกรมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะพี่
อยากเห็น
จริงนะ สรุปมังกรมังกรตัวไหนเก่งกว่ากัน
แก๊งเซริว
เออ
ผมก็อยากรู้ว่ามังกรตัวไหนเจ๋งสุด
พี่ก็จัดอาตีเลย
ใครช่วยผมเลย ไม่มีใครช่วยผมเลย ผมอยู่หลังไฟ
พี่เดินชอบพี่ชอบ
มันเอาผมไปเลยคนแรก
เออไม่ต้องฟ้องไอ้เหี้ย
พี่เดินชอบ
แค่มึงฟ้องกูจะร้องเลยไอ้เหี้ย
พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษ
ผมไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้เมื่อกี้แม่งดึงผมไปเลย
เขียวเฉยที่ไม่ใส่สีดำ
เออเออ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
แม่งดึงไปหลังสุดเลยอ่ะ
มึงเข้าไปใหม่นะทาซานใหม่นะเดี๋ยวกู
โอเคพี่โอเคได้พี่
โหนนะมึงโหนเข้าไป
ไปต่อเลยเขาได้พออะไรไปไปไปต่อเลยเหี้ยมามา
เดี๋ยวพี่ใส่สีขาวไม่มีคนไล่สี
ใช่เขาประกาศแล้วเหรอเราประกาศแล้วนี่
ยังไม่ประกาศเลย
เนี่ยมันก็วิ่งแล้วเนี่ยเอา
ยัง
ต้องมายืนแบบนี้มึงต้องมายืนแบบนี้ประกาศแล้วประกาศแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยปังเอาเลย
กูรุ่นใหญ่ปะกูไม่ต้องไปเล่นให้เด็กๆเล่นพอ
รุ่นใหญ่จัดรุ่นใหญ่จนผู้สูงอายุอะ
คนเขาน้อย
เอ้ยมึงรีเพื่อนหน่อยก็ได้มั้งมึงวิ่งกลับกันไปอ่ะเหรอเพื่อน
ตีใคร
แม่งหมดแล้วว่า
เพื่อนนอนเลย
เราเพื่อนไอ้ข้าตายซ้ายอ่ะไอ้ข้าตายซ้ายอ่ะ
ตาย
เพื่อนไหนเพื่อนนอนอยู่ไอ้ข้าวนอนอยู่อ่ะเจ๊บอกว่าใครน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอแทนคนนึงเดี๋ยวกูลงมือเองดีกว่ามา
กลับดิ
ไว้ก่อน กูตายแต่เพื่อนเนี่ยกูไม่โดนเขาฆ่าเลย
เจเจเจเดี๋ยวหลบทางหน่อยนะเจวินนะเจเจพี่เจเฮ้ยหูดับเหรอเดี๋ยวขอขอแทนตันนึง
ไอ้เหี้ยปาร์คแม่งด่าสาหร่าย
ขอแทนตันนึงยืนเฉย
แก๊งมันสีเขียว
ไอเจเล่นเลยเดี๋ยวพี่ยืนเอง
เอ้ยเอาเอ้ยมันมีมันมีแก๊งอ้อนมันมีแก๊งสีดำมันนี่ไม่ใช่เหรอวะอ้อนมันเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ใช่เหรออ้อนไม่รู้อ่ะแก๊งอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันเปลี่ยนเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
คุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ชิมหน่อยปะชิมหน่อยปะอ้อนอ้อนอยากชิมหน่อยปะอ้อน
ปากขาวด้วย
เข้าใจเว้ยมอสไม่รักกูแล้วเข้าใจเว้ย
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้ว่าแก๊งอะไรที่มันเปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะ
ตอนหนึ่งทุ่ม
ใจเว้ย
โดนยับ
มันเปลี่ยนสีไข่แล้วพี่ไอ้สี
เขียดเหรอ
มาโดนพี่ตีจัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เขียวไอ้
ใช่เหรอมันเปลี่ยนสีไปแล้วเหรอ
มันเป็นสีไข่แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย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 
เออสีไข่แล้ว
โจ๊กเกอร์เหรอ
ไอ้มอนโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงโดนเส้นด้วย
โดนข้าวตีแก่
ทำไมกูขับไม่ได้น้อง
แบงค์เลย
เออเออ
ไปวินน้ำไปวิน
แต่แต่ใครใครใครอย่าไปกวนตีนพี่แบงค์นะเว้ยทรงเขาทรงเขาวินเทจมึงโดนเขาเขาล่านะ
เอาตรงผมก็
มึงโดนเขาเอาโซ่คล้องคอแล้วมัดอ่ะมัดอ่ะ
แล้ว
ครับผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ดูวัยรุ่นนะ
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนหน้าหล่อไป
แต่เสียงพี่หล่อจริงนะตอนพี่พาก
พร้อมแล้วเอาเลยเออไป
มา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 
แล้วเริ่มเลย
ปรับปรับแป๊บ
ไอ้มอสไอ้มอสไอ้เหี้ยเป็นเด็กขี้ข้าชุบกูนะมอสเพื่อน
มอสมอสได้ยินไหมนะ
ช่วยป้าเลยกูรอช่วยป้า
มอสเห็นในเว็บป่ะน่ะมอสเว็บเราต้องตามเว็บนะ
ร่วงไอ้เหี้ยกระจอก
แฟงไหนกูอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่เนิร์ดโอ้ยไอ้เหี้ยไม่คมชอบปาดอีกละเออน่ะไอ้เหี้ยพี่เนิร์ดไม่คมชอบปาดไอ้เหี้ย
ทุกก่อน
โอ้ไอ้นี่ก็ใครวะเสียจัดเลย
เอาทำอะไรกันเนี่ยครับ
ทำอะไรกันเอาพี่โดนพี่เวทเหรอเนี่ยพี่เอา
อ้าวอ้าว
โอ้พี่เนิร์ดยังเสียโอ้
เป็นไรพี่เป็นไรเรา
ไอ้เชี่ยควายเก๋มึงฟังกูนะไม่มีใครเอาเพื่อนกูที่ฆ่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยควายไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนกูเนี่ย
ป้าตายแล้วตีกันตายหมดเลยเหี้ย
ขึ้นมาหน่อย
ตีกันเองตายหมดเลย
เพื่อนแทงอะไรวะโอ้ยโดนแต่เพื่อนฆ่าใช่ไหมเนี่ย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องไอเนี่ย
ผมกลับมา
ป้าวันนี้เป็นอะไร
ว่า
กูโดนแต่เพื่อนฆ่าเนี่ยโดนไอ้ข้าวตีเสร็จโดนใครแทงต่อ
เลยอะไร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 
แบบเนี่ยตีทุกสองทุ่มอะไรเงี้ย
สาม M ห้า M เก้าแล้วสาม M ก็หลอกเอาตังค์เขาได้แล้ว
สาม M ก็ได้นะ
ผมให้พี่โชว์ใครอยากโชว์โชว์เลยวินนี้
ปล่อยปล่อยโอ้ยไอ้เหี้ยพี่เนิร์ดแม่งขัดกูเมื่อกี้
เฮ้ยอะไร
พี่เนิร์ดตีเพื่อนแล้วโดนตายเองอ่ะวัดไม้แพ้อีกเมื่อกี้นะ
อ้าวยังไงเนี่ยพี่เนิร์ดอ้าว
เป๋เป๋เป็นไอ้นี่เลย
ถ้าพูดตรง
แล้วแล้ว
ไม่จริงนะไม่จริงนะไม่จริงนะ
ไอตอนตอนผมไปชุบบอกเวทพาตายเวทพาตาย
อุ้ยเอายังไงเนี่ย
เออเออเออ
แดบ
ตอนส่งพี่โชคไปลื้อเลยนะ
สถานมีเริ่มเลยมา
แผ่นหลังพี่ชาย
สี่ศูนย์แล้วเหรอ
สี่แล้วไฟท้าย
ไอ้เหี้ยไวเกินต่อสองต่อสองไอ้น้อง พี่ต่อยพี่เล่นมีดด้วยน้องชายเห็นไหมขายไม่แข็งอ่ะเฮ้ยมาดิมาดิพี่ต่อสองเอ้ยเป็นเปล่าโดนแทงนะโดนแทงนะเป็นเปล่าเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ใครแทงพี่เวทตอนสองว่าโอ้พี่บดีพี่ทำทำไมเนี่ย
แก้แก้แก้พี่พี่พี่เนิร์ดไอ้พี่เวทแก้พี่เวทแก้โอ้ล่วงแล้วไอ้โอ้
ไม่มีอะไร
มันฟุกอะ
มันลุมกูไอ้เหี้ยมีดมันมันออกยากอยู่แล้วเจอไม้สองตัวเออจบละไอ้เหี้ยไวใช่ไหมเรื่องสิบนาทีจบแล้ว
ใครอยากตีกับเราใช่ไหมเสียสามล้านแต่ว่าถ้าชนะเราได้ได้ลดไอเนี่ยลดยอดสามหมื่น
โอ้ไอ้เหี้ยสามล้านเลยเหรอมันจะเล่นเหรอ
ไม่แต่ว่าถ้าชนะมันได้ลดยอดสามสิบสี่สิบล้านเลยนะ
ก็มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ชนะมันจะเล่นทำไม
โอ้มันไม่มีคนมั่นใจในตัวเองบ้างไงวะในเมืองอ่ะ
หวยเอ้ยมึงเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงเองเหรอวะ
ไม่สิ
สิบสองนาทีสิบสองนาที
หาไว้เล่นสองแก๊งด้วยเฮีย
มาโคมันอยู่นี่มาโคอยู่นี่มาโคมันอยู่นี่มีกลัวมาให้เราอยู่นี่
โดนเรียกตายกัน
ตีต่อไปเด็ก
เออพอพอพอ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วมาโคพอแล้ว
เยี่ยมาโคแม่งลากมาด่าเลย
ตีต่อได้ได้ควายขี้กากไอ้ขี้กากไอ้ควายอย่าเก่าให้มากไอ้เหี้ยขยะเมื่อวานมึงแรงกลางมึงแอคไอ้ควายตีต่อได้ได้เด็กเหี้ยอย่าฟอร์มให้มากด้วยมาดหมายเด็กเหี้ยตีต่อได้นะพวกมึงอะทุกตัวไอ้ควายกระจอก
จบแล้วไงพี่ไหนบอกจบเลยไหนบอกจบแล้ว
เออพี่บอกมาโคพอแล้วมาโคพอแล้วคืออะไร
จบแล้วต้องจบแล้ว
เก็บแผลไง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วทุกคนพอแล้วตามสัญญาตามสัญญา
โอ้นี่คือเคลียร์แผลนี่
ครับผมอันนี้
คำพูดลูกผู้ชายคำพูดลูกผู้ชาย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแต่พี่
ที่เดือดว่ะ
กลับมาแล้วพี่เมื่อกี้ให้ใครมาเล่น
เขาต้องการความช่วยเหลือปะ
ใคร
เนี่ย
ยางแตกได้ไงวะ
โชว์โชว์บัตรเลยทางนั้น
เลี้ยวไม่ไป
ไปไปเลยช่วงนี้ผม